สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอต้มยำปลากะพงแบบง่ายๆบ้านๆครับ วัตถุดิบหลักก็ตามภาพเลยครับ วันนี้เราสะดวกหน่อยใช้ปลากระพงที่แล่มาแล้ว ตั้งน้ำเปิดเตาใส่เครื่องต้มยำครับ ข่าตะไคร้หอมแดง ใบมะกรูด พอน้ำเดือดและเครื่องต้มยำส่งกลิ่นหอมก็ใส่เนื้อปลากระพงลงไปครับ ตามด้วยเห็ดฟาง พอเดือดอีกรอบและเนื้อปลาสุกได้ที่ก็ปิดไฟเลยครับ วันนี้เราจะปรุงในชามที่เราจะทานนะครับ เติมน้ำปลามะนาวพริกขี้หนูและน้ำตาลทรายเล็กน้อย คนให้เข้ากันครับ แล้วตักต้มยำจากหม้อใส่ลงไปเลยครับ ข้อดีของวิธีการนี้คือถ้าเราทานไม่หมดต้มยำของเราก็จะไม่เซ็งครับ สามารถอุ่นแล้วก็ปรุงใหม่ได้ ใส่ใบกะเพราพริกทอด ต้นหอมและผักชี เพิ่มความหอมและรสชาติครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ